หลายคนรู้ว่าต้องลดเค็มเพื่อดูแลไตและสุขภาพ แต่พอไปซื้อตามห้างเจอฉลากเต็มไปหมด งงไม่รู้จะเลือกยังไง วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆ มาฝากอ่านฉลากยังไงให้ได้อาหารโซเดียมต่ำจริงๆ หนึ่ง ดูที่โซเดียมเป็นอันดับแรก มองหาคำว่าโซเดียมภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ หรือโซเดียมบนฉลากโภชนาการ แล้วเช็คตัวเลขมิลลิกรัมต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภค ถ้าโซเดียมน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภค ถือว่าต่ำตามมาตรฐานของ เอฟ ดี เอ สอง เปรียบเทียบหลายยี่ห้อ สินค้าแบบเดียวกัน เช่น นม ไส้กรอก หรือขนมปัง ควรหยิบ สองถึงสาม ยี่ห้อมาดูแล้วเลือกตัวที่มีโซเดียมน้อยที่สุด สาม อย่าโดนหลอกด้วยคำว่าไม่มีเกลือ เพราะบางผลิตภัณฑ์เขียนว่าไม่เติมเกลือ แต่มีโซเดียมจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่น ผงฟู สารกันเสีย ต้องอ่านโภชนาการจริงๆ เท่านั้นถึงจะปลอดภัย ควรอ่านค่าโซเดียมต่อหนึ่งหน่วยบริโภค มองหาค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ
ร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม
ต่อหน่วยบริโภค และเปรียบเทียบหลายยี่ห้อ อย่าหลงคำโฆษณานะครับ